คือ เข้าใจตามความเข้าใจคือ Scotland เนี่ยมันเป็นประเทศ อังกฤษก็เป็นประเทศ ซึ่งทั้งอังกฤษทั้ง Scotland เนี่ยเหมือนกับว่าเขามีการปกครองร่วมกันออกมาเป็นสหราชอาณาจักรอะฮะประมาณนี้
ประเทศ Scotland
ประเทศ Scotland ค่ะ
ประเทศ Scotland ครับ
Scotland
มีแบบข้ามไหมคะ
คนใจดี ชอบมากเลยคนใจดีคือเขาช่วยเหลือแบบทุกอย่าง helpful มากๆแค่นี้เลย
เพราะว่าวิชาการเลิศคนเลิศยิ่งกว่าครับ
ถูกสวยดี
ธรรมชาติ
ใช่
ถูกและดีแล้วกันครับพูดอย่างนี้
เพราะว่า Scotland มีมหาลัย top rank เยอะมาก แล้วก็แต่ละเมืองน่าอยู่ในแบบของตัวเองค่ะ
ใส่เสื้อมาขนาดนี้เห็นไหมไม่รู้แต่ว่าต้องตอบว่า Glasgow แน่นอนครับ
จุดนี้ก็คือ Dundee แล้วค่ะ
Dundee
ขายของขายของ
Glasgow ไป
สำหรับพี่ต้องตอบว่า St Andrews ค่ะ
Aberdeen ทะเลสาบล็อกเนสนะฮะสำหรับผมอะ
มันคือ The Highlands นะมันคือแบบโซนข้างบนนะครับที่เป็นแบบว่าพวกภูเขาธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยสวยมากถ้าไม่ไปนะถือว่ามาไม่ถึง Scotland แน่นอน
สะพานแฮร์รี่แล้วกัน
อินเตอร์เน็ตไทยแลนด์
ใช่ไฮแลนด์ค่ะไฮแลนด์
Edinburgh แล้วกันครับไทยแลนด์อ่ะ Isle of Skye Isle of Skye
Edinburgh Castle
แฮกกิสครับเพราะมันคืออาหารประจำชาติของ Scotland นะครับต้องลองสักครั้งหนึ่ง
ก็ต้อง fish and chips
Fish and chips
อาหารที่ต้องกินพาย Scotland แล้วกัน <laughs> พาย Scotland อันเล็ก
เบียร์ครับ
อืม
เบียร์เทนเนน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 
ๆไปเที่ยวปราสาทเพราะว่าปราสาทเยอะมากเลยห้ามพลาด
สิ่งแรกที่ทำคือไปเดินเล่นครับเพราะว่าเมือง Scotland แบบ Scotland คือเมืองสวยมากทุกเมืองเลยครับผม
เออซื้อ
Grocery shopping เดินเล่น
<laughs> no ซื้อไอเนี่ย Heattech อะ ต้อง Heattech แล้วใช่
หนาว
เที่ยวในเมืองแล้วกันครับ
ซื้อร่มกับเสื้อกันฝนค่ะ
Glasgow ครับ
ก็ต้อง Dundee แล้วล่ะ
ดันดีดีฮะจังหวะนี้
นั่งเต็มลานเลยค่ะ
เออจริงๆก็เคยไปมาสองสามมหาลัยก็ผมว่า Aberdeen นี่แหละ <laughs> มหาลัย Aberdeen แล้วกันเพราะว่ามันมีหลายเชื้อชาติดีครับ
ถ้าชอบยุโรป St Andrews เยอะมากทั้งยุโรปและอเมริกา
ก็ต้อง Glasgow School of Art อยู่แล้วครับ
Road trip ฮะอันนี้ต้องทำ
ไปเมากับเพื่อนคนไทย
<laughs> เดินเดินเล่นริมแม่น้ำเทค่ะ
เดินเลย
เล่นดนตรีครับ
ก็ hang out กับเพื่อนค่ะ
เออ
ก็เดินเล่นอีกฮะ
<laughs> ใช่เดินไปเดินกลับค่ะเทริเวอร์
อากาศดี
ไปเดินเล่นตามชายหาดแล้วก็ hiking trail
Hang out แล้วกัน
สิ่งที่ทำให้หายเครียดดู YouTube <laughs> ไปไหนไม่ได้
ไปเมากับเพื่อนคนไทยครับเป็นคำตอบเดียวกันแน่นอน เราก็ไปทำอาหารด้วยไปทำอาหารแบบกินด้วยกันอะไรอย่างงี้
เป็นคนไม่ชอบกินของหวานก็เลยเลือกบุฟเฟ่ต์แล้วกันฮะ
บุฟเฟ่ต์เพราะว่าชอบกินมาก
ก็ต้อง high tea แล้วล่ะใช่
ไฮทีนะฮะจังหวะนี้
แบบจิบชาอะไรอย่างเงี้ย
High Tree ครับ
High tea ค่ะ ต้องลองจริงๆ Water
Water
ว่าเออ
<laughs> อ๋อ คอกนี่มาเลย
ว่าเออ เอาของนี่ไปเลย
British เนี่ยมีสองแบบนะมี water กับ water เออวิชาการเฉยเลยงงเขามากเลย
มันมีคือสำเนียง British มันมีสองแบบอะ water มันก็มีแบบ water โอ้ water กับ water ประมาณเนี้ยฮะ
หัวชาครับ
โอ้ยได้ได้ ได้มาก
ก็คือการที่เข้าไปคลาสออนไลน์วันแรกแล้วเหมือนกับอินเทอร์เน็ตพังอะแล้วเหมือนกับว่าเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เข้าคลาสแล้วอาจารย์ส่งเมลมาว่าเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าคลาสอีกรอบเนี่ยคุณต้องโทรแจ้งหรืออีเมลแจ้งไม่งั้นจะติดต่อสถานทูตอะไรเงี้ยก็คือตกใจมากเหมือนกัน
moment ที่แบบนั่งร้องไห้แล้วก็คนไทยแบบมาอยู่รวมกันแล้วก็นั่งกอดกันนั่งคุยกันมันเป็นอะไรที่แบบดีมากทุกคนแบบ เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นแบบจุดที่ดีมากจริง
ก็คือคนคนนั้นที่มาทักตอนวันแรกที่มาถึงอะค่ะแบบว่ามาอวยพรให้ happy ที่ Scotland ที่ Dundee อันนี้คือแบบเป็นประสบการณ์ดีๆที่ลืมไม่ลง
ทุกคน happy
ใช่
friendly
อ่าประสบการณ์จำเล่นดนตรีครับภายในกับเพื่อนๆที่ Scotland
อื
สนุกมากครับ
ม
ถ้าเป็นครั้งนี้ก็คงเป็นโควิดเนี่ยแหละค่ะ
ๆคิดถึง McDucation ครับ
McDucation
McDucation
คิดถึง McDucation ค่ะ
McDucation ครับ
โอเค